ไปไหน ไปไหน
ไปไหน
ไปไหน Var ska du? Var ska du?
Bangkok.
Bangkok. ฟิล์ม Det går fint. อะไรบ้างนี่ หูฟัง แล้วก็ อุ๊ย นี่มีกระเป๋าด้วย ตอนนี้เครื่องกำลังขึ้น ดีนะเนี่ย ได้นั่งคู่กัน ที่นอนสบายเลยนะทุกคน ขึ้นแล้ว โอ้ ได้ ได้ Jag glömde sätta på min.
นี่รองเท้านะทุกคน นะชั้นธุรกิจเขาก็แจกรองเท้านะทุกคน รองเท้าใส่ ดีนะเนี่ย
Ooh.
ดีนี่เอาไปใส่ที่บ้านได้นะ วัน vi kan ta hem hemma hos oss
Ja, ja.
ใส่ในบ้านนี่รองเท้ามันอุ่นเนาะ
Mm.
นี่มีกระเป๋า ให้ด้วยทุกคนกระเป๋าน่ารักนะเนี่ยอุ้ยรูปช้าง Jättefin väska
Ja. Mm. Oh, oh.
Titta เปิดดูว่ามีอะไร
Di, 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 di. Di, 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 di.
Visa ดูซิว่ามีอะไรบ้างถุงเท้า
Tadam. Det här är strumpor.
Strumporna ไทย
Socks. Det där är sleeping.
Sleeping mask ที่ปิดตานะทุกคน
Ja.
ที่ปิดตาเวลานอน
Och så har du en kräm.
เครม
Jag vet inte vilken.
มีอะไรนะ ครีมทามือจ้ะ
Ja, earplugs when
อันนี้
pappa snore. Oh,
ที่อุดอันนี้หูเนาะ
oh, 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 oh.
นี่ไงที่เราต้องการก็คือนี่ที่ใส่รองเท้าทุกคน เดี๋ยวนี้การบินไทยมีให้แล้ว
Mm, där.
แล้วก็ยาสีฟันไหนมาดูซิยาสีฟันนี่ แล้วก็
Där.
ลิปสติก
Serrat, ja.
เนาะ
Mm.
มันต้องมีแปรงสีฟันสิ Tandborste
Mm.
Kanske อันนี้น้ำหอมนะ เรา through the
Nej. Di, di, di.
offices น้ำหอมขวดเล็กไงน้ำหอมขวดเล็ก
<laughs> Jag lägger tillbaka.
โอ Tandborste อ่ะ
Ja.
Absolut แล้วก็อันนี้แปรงสีฟันทุกคนนี่
Du, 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 du.
นี่ก็คือนะ
Di, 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 di.
กระเป๋าที่ได้ในชั้นธุรกิจนะทุกคน
Ja, fint. Det är inte fy skam heller.
นี่ก็เป็นหูฟังนะทุกคนแกะแล้ว แกะออกมาจากถุงแล้ว ก็จะมีที่ใส่อันนี้นิ่มๆเนาะใส่หู ฟัง
Jag sätta på eller vill du ha de här? Jag tycker det är rätt obekvämt.
Du kan sätta på.
Ja.
เดี๋ยวให้ มาเยือนใส่อันนี้ ไอ้ที่ใส่นุ่มๆหูฟังเอาที่นุ่มๆใส่แล้วนะทุกคนนี่ ก็ จะมาดูหนัง Jag vill titta på film. Kan du hjälpa mig?
Mm.
Hjälp. ให้พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดให้ ดูหนังเด็ก อุ๊ย มีมาอีกแล้ว มันคือปลาเนาะ น่าจะเป็นปลา Ställa den. เป็นไง เฮ้ย มันได้ที่ดีมากเลยนะทุกคน นี่อะไรล่ะเนี่ย ไคซ่าสิกินเป็นบ่ล่ะ ฟังหนัง ฟัง Hur smakar det?
Det var gott.
Va? ชิมครับ นี่ แล้วก็โอเค นี่ก็ใช่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เป็นปลาแซลมอนเนาะ Det är rödblank. แซลมอน Är det såsen till det? ก็ลองชิม อาหารจานที่สองนะคะ เป็นพริกไทยสด เนาะแล้วก็จะ Tonfisk สลัด นี่ เป็นที่ห่อก็มีอุปกรณ์นะคะ เป็น พริกไทยเกลือพริกไทยแล้วก็ อันนี้เป็นไม้จิ้มฟันนะอุปกรณ์ ใส่อย่างนี้นะทุกคนไม่ให้มันเปื้อน สลัดทูน่า ชิ้นใหญ่
Ja,
สลัดทูน่า เปิดได้ไหม
Ja.
เดี๋ยววิชิตจะวิชาพอคุณคือช็อกแล้วจะเกิดดีจะหมดแล้ว
Ja.
เรื่องไปมามันจะมาให้ปลาทูน่าทูน่าสลัดทุกคน เอาไวน์แดงเฉยเลยไวน์แดงมันต้องกินกับอาหารเนาะ
Man blir mätt på det här.
ฮะ
Jag blir mätt på det här.
อ๋อ
Och sen får man maten och sen efteråt.
อันนี้ออเดอร์นะทุกคนยังอาหารยังไม่มา ผัดกะเพราทุกคน อาหารมาแล้วจ้า นี่คือผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวปลาแซลมอนด้วยนะทุกคน ว้าว คือดีงามมากเลยอะ นี่ก็เป็นอันนี้ กะเพราเนื้อจ้ะ กะเพราเนื้อค่ะ อร่อย
Yeah, that's all right. Yeah, that's all right.
Yummy. มีพริกน้ำปลาด้วยนะ
Ja.
ยับเลย
Ja.
โอ้ย พริก <laughs> ยำบักพริก
Can I have some more white wine?
ว้าว ว้าว
Ägget
กินข้าวนำกันจ้ะทุกคน
Ägget är helt perfekt.
ผัดกะเพราไข่ดาวทุกคน ไข่ดาวก็สวยนะ ปลาแซลมอน ได้แซลมอนทอดด้วยดีมากเลย หน่อไม้ฝรั่งก็ได้นะทุกคน กินข้าวก่อน อิ่มแล้วทุกคนกินไม่หมดเลย อาหารเยอะมาก
Mm.
อาหารเยอะ
Vad är det här? Daddeln då?
อืม
Daddeln.
Nej, inte daddeln. Vad heter den? Persika. Persika. อาหารเยอะมาก กินไม่หมด ของหวาน <laughs> ยักษ์ไหม โอ้โหชีสนะ <laughs> มินมินดู
Mm.
ยักษ์ไหม
Ja, ja, det kommer.
เดี๋ยวได้มันนะ
Jag provar. Det där kan inte jag definiera vilken mos det är. Jag tror det är päron. Nu kommer de godsakerna.
Tea, coffee, sir?
Yes, please.
Which one do you prefer, sir? Coffee?
Yes.
With milk?
Yes, 19. 80-20. 80 coffee, 20 milk.
Certainly, sir. เดี๋ยวทำให้เอาดีนะน้ำตาลไหมคะ Sugar?
No.
ขออนุญาตนะคะ Careful, it's hot, sir.
Take it.
De gick upp till 11 887 meter.
Oh, thank you.
Det är jättebra höjd.
อร่อย อร่อยเนาะ กินอิ่มแล้วก็สินอนในบ้านพี่น้อง <laughs> อาหารเยอะมาก ก็มีผ้าห่มเด้พี่น้องนี่ ผ้าห่มเดี๋ยว ผ้าห่ม ถุงผ้าห่ม อ่ะ แกะผ้าห่ม
Ja. Det var ju supergott det här.
Jättebra. นี่ผ้าห่มหนาๆอุ่นๆเลย อ่ะ ปูเตียงนอนก่อน โอ้ นอนดูหนัง นอนดูหนัง
Ta en bild på det här. Och ner till kaffe.
เยอะ
Nej.
ฮะ Passa jättebra. โอเค jag kommer. ปรับเตียงนอนก่อนทุกคน ยายอ้วนเพิ่นกินนี่ยังของหวาน อร่อยไหมอ้วน เบิร์นอร่อย <laughs> เอ้ย นอนนอนโอ้สบายมาก Good night. สวัสดีตอนเช้าๆที่เมืองไทยจ้า เช้านี้ก็กินอาหารเช้า <laughs> ง่ายๆสไตล์ เอ้า เยิน
Ja.
Good morning.
God morgon mina vänner.
<laughs> พ่อใหญ่
Välkomna till vårt hus.
<laughs> กินกาแฟหน้าบ้านจ้ะ อากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย ทิศตะวันออก หน้าบ้านทิศตะวันออกอยู่ฝั่งขวามือนะทุกคนเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพุ่นนะ
Men nu har du lämnat luckan öppen.
อ๋อ jag går stänga sen.
Ja, tack. <laughs>
กล้วย มาอัปเดตกล้วยก่อนสิได้กินก่อนกลับบ้านบ่ล่ะนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ กล้วยแม่ไข่สาปลูกไว้ พ่อใหญ่เพิ่นเอาอันนี้มาห้อย <laughs> เป็นหน่วยอยู่สองต้นจ้านี่ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ก็บ่ทันแก่ดอกมั้งนี่ ถ้าแก่แล้วมันต้องอันนี้หล่นเนาะจ้ะแม่นบ่ ควรก้นเพิ่นสิหล่น มาเบิ่งบักม่วงจ้ะ บักม่วงติดหน่วยอยู่จ้า โอ้ มะม่วง โอ้ย บักม่วงติดลูกอยู่จ้า สิได้กินเพิ่นสิใหญ่ให้บ่นี่ อ๋อ ปีแรกที่ติดลูกเด้อจ้านี่ สงสัยสิต้องนี่ซอยเพิ่นเนาะ ซอยเพิ่นบิดอันนี้ออก หน่วยน้อยออกเนาะจ้ะ เพิ่นสิได้บ่แย่งอาหารกัน หน่วยน้อยเพิ่นคงสิบ่ใหญ่ดอกนี่ มันกระแด่ง เป็นหน่วยหลายอยู่จ้ะนี่ ออกหน่วยน้อย เพิ่นต้องซอยเพิ่นนะ เพิ่นอาจจะบ่ติดลูกดอกพวกน้อยๆ เนาะ คันเอาออกมันก็สิได้ใหญ่เต็มที่เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ต้องแย่งอาหารกัน นี่ โอ้ ดอกหน่วยหลายอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 กว่าหน่วยพุ้น โอ้ย บ่แม่น 10 ดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ ทางนี้เบิ่งแหน่ โอ้ นี่ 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 โอ้โห พวงนี้ พวงนี้เป็นลูกเยอะเลยนะจ๊ะ โอ้โห บักม่วงอยู่บ้านไคซ่าเป็นหน่วยปีแรกเลยพี่น้อง ดีใจหลาย แต่ว่าเจ้าของก็คือสิบ่ได้อยู่กินดอกจ้ะ เพราะว่าอยู่เดือนหนึ่งก็กลับแล้ว อื้อหือ เป็นหน่วยหลาย เป็นหน่วยหลาย นี่ พี่ อุ้ยน่ะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็มีเบิ่ง โอ้ย บ่ได้เบิ่งเพิ่น อุ้ยนั่น โอ้ย ต้นนี้เบิ่งแหน่ หน่วยนี้ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเบิ่ง มันคือกิ่งกิ่วๆ บ่นี่ เพิ่นสิยังบ่ล่ะนี่ โอ้ย เพิ่นสิใหญ่ให้บ่น้อนี่ บักม่วงนี่ โอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้กินอาหารเช้าเสร็จก็สิมารดน้ำนะพี่น้อง ให้เพิ่น อ่ะ โอ้ย ภูมิใจนำเสนอมากเลยจ้ะ บักม่วง เป็นหน่วยปีแรก เป็นหน่วยปีแรกเลยเนี่ย ก็บ่มีหลายหรอกจ้ะ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้อยู่บ้าน แล้วก็บ่ได้ปลูกอิหยังหลายดอก มีข่านี่ ข่า แล้วก็ตะไคร้ บักหุ่ง บักหุ่งอยู่นี่เอาลงละจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสูงเนาะ ย้านเพิ่นไปล้มใส่เฮือนเพื่อนบ้านเนี่ย ก็เลยเหลือแต่ตอ โอ้ย กะประมาณนี้แหละจ้ะ พาชมรอบบริเวณบ้าน นี่กะทางหน้าบ้านนะจ๊ะ บักอันนี้ บักยม โอ้ย บักยมดกคักพี่น้อง พุ้นน่ะ บักยมดกคัก หน่วยใหญ่อย่างดีเลย โอ้ย ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ละจ้ะ บักยมกินได้ โอ้ย พวงพุ้นใหญ่อีหลีเด้พุ้น เพิ่นคือว่าโตเต็มที่แล้วแหม ป๊าด เสียงนกเสียงกา จิบจิบ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย
ละ เราไปไหน
สวนน้ำ
สวนน้ำ โอเค เราจะไปว่ายน้ำนะ พาหลานไปว่ายน้ำพี่น้อง วันนี้อากาศกำลังดีอยู่เมืองไทยพี่น้อง อ๋อ นี่ไงบ้านหลังนี้ที่เขาประกาศขาย นี่ โอเค สระว่ายน้ำในหมู่บ้านเนาะ
บ้านหลังนี้
กิจกรรมวันแรกจ้ะ
บ้านหลังนี้มีต้นคริสต์มาสด้วย
สวย เขาตกแต่งสวยเลย
ใช่ บ้านอื่นไม่ตกแต่งเลย
หมู่บ้านจัดสรรน่าอยู่พี่น้อง ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านของแม่ไคซ่าดอกจ้ะ หมู่บ้านนี้เขามีรถตั้งสองคันน่ะ
ใช่ อุ้ย สาม
เดี๋ยวไปถึงสระว่ายน้ำเราค่อยถ่ายอีกเนาะ ตอนนั้นป้ามา ป้าพาพี่ตังมา ป้าก็ถ่ายวิดีโอแหละ พาพี่ตังมาว่ายน้ำนี่ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสระว่ายน้ำกับเราด้วยเนาะนี่ เป็นทางเข้าสระว่ายน้ำในหมู่บ้านเนาะทุกคน นี่ นี่ มาถึงแล้วน้อง ว้าวเนาะ นี่เป็นที่ที่ใส่รองเท้า เอาชั้นรองเท้าวาง นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำ อันนี้โซนเด็กเนาะ นู่นโซนผู้ใหญ่ ไม่มีใครเลยนะหล่ะนี่ หล่าจะเล่นบ่ เดี๋ยวไปดูบัตร เขาก็มีร้านอาหารบริการด้วยนะ เอาว่ายมาสิ สนุกไหม
สนุก
<laughs> เดินกลับบ้านเนาะ ไปทำสปาเกตตี้กินนะ กินข้าวเที่ยง แดดดีเนาะหลานเนาะ
แดดดีมาก
บรรยากาศในหมู่บ้าน
แล้ว
อ่ะ ไป อ่ะ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวป้าเปิด